โอเคฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนอ่ะก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง THKit Channel นะทุกคนนะ โอเคทุกคนนะวันนี้ก็มาอยู่ในเกม BleachBraveSouls นะ โอเคอ่ะวันนี้ก็จะมาเอิมลง PVP นะทุกคนนะอ่าจะเอาน้องฮิเมะจัง มาลุย PVP เนาะแบบจริงจังเลยทุกคนนะ โอเคทุกคน ก็ก่อนอื่นเลยนะทุกคนนะผมขอไปสุ่มบัตรไอ้นี้ก่อนเลยเนาะบัตรการันตีห้าดาวจากไอ้นี่นะอะไรนะ ที่มันเป็น quest เก็บแต้มทุกคนนะ quest ของกาชานี้แหละอ่าประมาณนั้นเนาะไปทุกคนจังหวะนี้ ก็ตัวที่ผมอยากได้เหรอทุกคนเอิมตัวที่ผมอยากได้ในไอ้บัตรนี้เหรอ ผมไม่รู้ว่ามีตัวอะไรบ้างนะ แต่เขาบอกว่าเออมีคนได้ เดี๋ยวตู้ไอ้นี่นะ ตู้ควินซี่เดี๋ยวมาเปิดกันนะทุกคนนะอ่าน่าจะเป็นคลิปหน้านั่นแหละนะ นี่มีคนได้ป้า นี่ทุกคนนะ มีคนได้จากบัตรนะ ป้า อุโนะฮานะ ยาจิรุนะทุกคนนะอ่าประมาณนั้นเลยเนาะป้าอุโนะฮานะนั่นแหละอ่ะเรียกชื่อนำหน้าแล้วกันเนาะยาจิรุอ่า ประมาณนั้นเลยเนาะอะไรสักกันนี่ทุกคนนะสามตัวนี้เนาะคือมันต้องใช้สามตัวนี้ผ่านหอผ่านประตูไกลมุงอันนั้นไงทุกคน เออใช่ไหมอ่าแต่ผมว่าไม่ไม่มีสักตัวนะก็อยากได้เหมือนกัน มันน่าจะออกแหละอะแล้วที่อยากได้ก็คือเบียร์คุยะแค่นั้นพอทุกคนอ่าไปสุ่มกันเลยจังหวะนี้คนตัวละครพันปี แล้วก็ตัวผู้สังหารไร้สังกัดสีฟ้าอ่าและที่ดีที่สุดนะผมว่าอ่าทุกคนที่ดีที่สุดนะผมก็ว่าอืมก็น่าจะตัวไม่ซ้ำเนาะขอตัวไม่ซ้ำก่อนเลยอย่างแรกนะเนาะแล้วก็ที่เหลือก็ป้าอุโนะฮานะร่างพันปีอ่าเบียคุยะห้าปี แล้วก็เอิมอะไรอะสีฟ้าที่เป็นผู้สังหารไร้สังกัดนะทุกคนประมาณนั้นเนาะส่วนตู้นี้ผมไม่รู้จะเปิดดีหรือเปล่านะทุกคนนะก็ไว้อยากเปิดก็เปิดไว้ไม่อยากเปิดก็ไม่เปิดทุกคนไม่เปลืองเพชรด้วยไปเพราะมีตัวซ้ำในนั้นด้วยนะอ่ะส่วนในนี้ขอไม่ซ้ำนะคนมามาป้าอุโนะฮานะยารุจิพันปี เบียคุยะห้าปี สีฟ้า ผู้สังหารไร้สังกัดเอ้ยเดี๋ยวอ๋ออือหือคิดว่าซ้ำผมนี่รีบกดข้ามเลยทุกคน ผมก็คิดว่าเออไอ้นี่อ๋อซันเงสื่อสีขาวโอเคใช้ได้อยู่นะสีส้มอีกแล้ว <laughs> ประมาณนั้นแล้วกันเนาะทุกคนเนาะอ่าไม่เป็นไรทุกคน ก็โอเคอยู่แหละผมไม่ว่าอะไรหรอก ส่วนเรื่องไอ้นี่ก็ว่ากันอีกทีไปทุกคน เรามา PVP ของเราดีกว่านะทุกคนอ่า นี่มาดูน้องของเราก่อนเลยทุกคน นี่นะแบบว่า เครื่องประดับนี่แบบ จัดเต็มอ่ะ เออทุกคนดูดิ เห็นนะ แบบว่า off ด้านล่างนี่ off ของประดับเขาเรียกว่า off หรือเปล่าวะ นั่นแหละทุกคน ความสามารถของประดับอันที่สองเหรอ เออนั่นแหละ เรียกว่าอะไรก็ประมาณนั้นแหละ ดูดิทุกคนนะ พลังโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ หมดเลยนะ นี่ น้องเป็นสายโจมตีปกติเนาะ เสียดายแค่ อันนี้ถ้าไม่เป็นโจมตีปกติหรือ ลดความเสียหายที่ได้รับก็น่าจะดีเนาะ แต่เป็นไอ้นี่ก็ไม่เป็นไรทุกคน ว่ากันไป อืม ส่วนลิงก์ก็นี่เลยนะทุกคนนะ แบบใส่ดาว ดาวแดงเลยนะทุกคนนะ ก็ให้เน้นไปที่ความโจมตีปกติกับ อืม ลดความเสียหายเนาะทุกคนเนาะ อ่า ประมาณนั้นเลยนะ ซันเยสึนะเนี่ย เนี่ยผมก็จะเน้น damage หน่อยนะทุกคนนะ มีคืนชีพอยู่ด้วย อ่า เพราะว่าเป็นลิงก์สองอันเนาะ ก็จะมีสองลิงก์สองโซนะสำหรับดาวแดงทุกคน มันนั้นเนาะ โอเค ไปก็แชร์นะทุกคนนะ แชร์นี่ก็จำเป็นอยู่นะ แต่ในอนาคตเอ่ม อะไรอะแอสคินเหรอ เออแอสคินอาจจะ ผมอาจจะมาแทนน้องหรือไม่ก็แทนน้องฮิเมะจังหรือไม่ก็ แชทเนี่ยแหละทุกคนนะเนาะส่วน จูแกนมันต้องมีอยู่แล้วอ่ะเออใช่มันต้องมีอยู่แล้ว อันนี้ก็เน้นเลือดเลยนะคุณนะ เน้นเลือดเน้นพลังป้องกันไปเลยทุกคนนะ ไว้ยื้อได้อย่างเดียวนะถ้าเจอแบบ อัสวานด้วยก็ยื้ออย่างเดียวเลยทุกคน ประมาณนั้นเนาะ ไปต่อไปก็อัสวานแล้วกันทุกคนนะพลังโจมตีหนึ่งพันแล้วนะผมเน้นสายโจมตีแล้วเนี่ย สิบวินี่แบบแต่ถ้าแบบหมดสิบวินี่ก็อาจจะ เปาะหน่อยนะทุกคนนะ อาจจะตายเร็วอะแต่ว่าอืมสิบวิก็ใช้ได้อยู่อะ ก็ต้องเสี่ยงเนาะประมาณนั้นเนาะนี่โจมตีปกติหมดเลยนะเนี่ย นี่เลยนะทุกคนนะอ่า ประมาณนั้นเนาะทีมเราไปไปเล่นกันเลยดีกว่าจังหวะนี้ โอเค นี่อยู่อันดับสี่สิบเอ็ดนะทุกคนนะ อย่างน้อยติดอันดับห้าสิบก็โอเคแล้วแหละ ติด top ห้าสิบอะเออ ไปต่อเราเราต้องรีกันนะโอ้แรงสิบห้าแต่พลังโจมตีเฉลี่ยพันห้าเลยนะ เออถ้าจะดูว่าเขาอ๋ออันนี้สายฮิเมะจังเลยนะคนเนี้ยโอ้โห เฮ้ยเล่นหมดแล้ว ว้าว ของจริงเหรอเฮ้ย ไปทุกคนจังหวะนี้เจอเขาเลยดีกว่าคนเนี้ยไม่รอช้าเอ้า อ๋อคิดว่าคูณ ถ้าไม่ใช่คูณสองไม่ต้องเล่นนะทุกคนนะมันเปลือง หาคูณสองแล้วก็ที่สู้ได้ด้วยอ่าอัสวานไม่ต้องทำอะไรมากไปลุยเลยทุกคน มาดูกันนะครับ จังหวะนี้ว่าจะเป็นยังไงเนาะ มาดูว่าน้องฮิเมะจังจะแบบเก่งแค่ไหน ดีแค่ไหนใน PVP โอ้โห เรียบร้อยดิ เจอใครไม่รู้ด้วย เฮ้ย แต่พลังสามหมื่นก็ได้นะ แต่ดูน้องตี คนดูน้องตีอย่างแรงเห็นนะ อ่า ส่วนนั้นวันก็ตีแรง ผมไม่ได้ทันมองเลยตาลือหายไปแล้วอ่ะ ตาตาลือตกบ้านตอนไหนไม่รู้ทุกคน เออ เรียบร้อย เป็นไงทุกคน อ่า ทีมนี้ได้เรื่องอยู่นะเนี่ย ไม่ไม่ในนี่ด้วยไม่แตก ไม่แบบบวกคูณสอง ไปทุกคนต่อ อืม พยายามรีหาพวกที่แบบแต้มคูณสองแล้วเราก็ต้องสู้ได้ด้วยนะทุกคนนะ โอเค อ่า ได้เรื่องอยู่นะ คนนี้ไปแบบเลเวลไหนเอาเลเวลเรียกว่าเลเวลก่อนเนาะ เลเวลห้าสิบแล้วนะเนี่ย อ่า เล่นมานานแล้วมีจิโกะแล้ว อ่า อันนี้ก็เคลียร์ อันดับเขาก่อนพันเจ็ดเลยนะทุกคนนะ โอ้โห ไป เจออันนี้ก่อนเลยทุกคน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบห้านะ หนึ่งหนึ่งห้าเลยนะทุกคน ส่วนชิบะคาคุกาคุนี่เอามาเป็นลิงก์ น่าจะดีนะ เอ้ย เจอแอชคินว่ะ อ้าว แต่เสียเปรียบตรงนี้ มาทุกคนดูน้องก่อน ทุกคนให้จับตาดูน้อง โอ้ แอชคินหายไปไปอย่างรวดเร็วมาก เอ้าน้องไปอยู่ตรงนู้น เรียบร้อย เห็นไหมน้อง น้องเป็นโจมตีปกติที่แบบตีไกลด้วยไงทุกคน เออ ไม่ใช่โจมตีปกติแบบตีใกล้ไง เออ ก็เลยพอแบบมีลูกหลบแบบว่า เออ เอ้ย ก็เพราะว่าใน PVP นะทุกคนนะ ตัวแบบตีไกลก็ PVP นี่มันก็จะมีแค่ไอ้นี่หรือเปล่า ถ้าผมจำไม่ผิดก็มีแค่เอิมอะไรนะ อิชิดะ เออ ใช่ทุกคน นั่นแหละ มีแค่อิชิดะ อันนี้ก็มีน้องใหม่อีกคนนึงนะ เรียกว่าได้เรื่องเลยแหละ ไปรีหา ว้าแรงสี่สิบเก้า อันนี้พลังเฉลี่ยน้อยแต่ไปแรงห้าสิบ มันบางทีพลังเฉลี่ยมันอาจจะไม่รู้ก็ได้ทุกคน มันต้องใช้เซนส์ใช้อะไรหลายๆอย่างนะทุกคนนะ อ๋อ คนนี้ไม่ค่อยได้เล่นเลย ดับเขาก่อนพันเก้า เคลียร์ไปหนึ่ง ยังไงดีเนี่ย คนนี้ต้องจัดแล้วหรือเปล่า อันนี้พันสี่ไปทุกคนคนนี้เลย เอาดี ชื่อมีสีฟ้าด้วยนะ ผมไม่รู้ทำไงเหมือนกันนะ เขาบอกบอกว่าทำไม่เป็น อยากทำอยู่เหมือนกันนะ อ้าว เอาแล้ว ยังไงดี ดูน้องกับคิมบาจิให้ดีทุกคน น่ะ น้องตีพันพันพัน ไง นี่น้องมีลูกหลบด้วยทุกคนเห็นนะ น้องจะถอยไปไกลแล้วก็ตีใหม่ทุกคน เอาว่ะ ได้ถึงอยู่นะเรียบร้อย เรียบร้อย ประมาณนั้นเลยนะทุกคนนะ เออ อันดับสามสิบแล้ว ก็ประมาณนั้นทุกคนเป็นไงน้องนี่นะให้ดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าอืม ว่าน้องเล่นได้เลยนะทุกคนนะเออ นี่นะทุกคนนะ เอาดีถ้าไปเรื่อยๆอาจจะมีพลังป้องกันให้อันนี้แบบเราเน้นโจมตีก่อนเลยนะแต่พลังเลือดก็มีอยู่อ่าให้เน้นโจมตีกับเลือดก่อนเลยนะเนี่ย อันนี้ก็อืมนี่นะทุกคนนะประมาณนั้นเลยเนาะลิงก์ก็ให้เน้นปกติหรือไม่ก็ลดความเสียหายแต่ผมแบบอ่ามีทั้งสองอย่างก็เลยนี่นะก็เลยได้เปรียบตรงนี้ด้วยอ่า ประมาณนั้นเนาะทุกคนเนาะ อ่าถ้าใครมีอะไรสงสัยอะไรยังไงก็ถามได้เลยนะทุกคนนะอ่ายินดีตอบเลยนะแต่ถ้าไม่รู้ก็ต้องขออภัยจริงๆนะทุกคน แต่ก็จะพยายามตอบเท่าที่ตอบได้เนาะอ่าส่วนตู้นี่ทุกคนอ่า ตู้อะไรเนี่ย กาชาสแตน ลิกเตอร์อ่าไว้จะมาสุ่มกันนะทุกคนนะผมพูดกับตัวเองว่าผมจะ สุ่มวันที่ยี่สิบห้านะทุกคนนะเออ แบบว่าจะไม่สุ่มอะไรจนถึงวันที่ยี่สิบห้านอกจาก กาชาที่มันเป็นกาชาโฆษณาทุกคนนะผมก็เลยไม่สุ่มอะไรเลยนะเนี่ย เออไม่สุ่มเลยนะเก็บไว้แต่เมื่อกี้ก็สุ่มการันตีห้าดาวไปอันนึงนะเป็นละหลอกสุ่มไปแหน่งกันก็ได้นะห้าดาวอยู่ดีอะ โอเคทุกคนนะคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ มาสุ่มไปหนึ่งห้าดาวได้ซันเยสึสีขาวก็โอเคอยู่ผมผมไม่เสียใจเท่าไหร่ไม่ซ้ำด้วยโอเคตอนแรกตกใจคิดว่าซ้ำเป็นอิจิโกะร่างสีขาวกับ ร่างไอ้นี่ไงทุกคนร่างทั่วไป ผมมีแล้วอ่ะอันนั้นอ่ะโอเคทุกคนนะคลิปนี้ก็ไปประมาณเท่านี้แล้วทุกคนเนาะอ่ามาสุ่มมา PVP กัน คลิปหน้าไว้เจอกันใหม่นะทุกคนนะคลิปนี้สวัสดีนะทุกคนโอเค ไว้เจอกันนะครับเย้